หนูไม่คิดเลยนะคะแม่ว่าคนที่ช่วยชีวิตแม่เนี่ยจะทำงานอยู่ที่ไซต์งานของเรา
ถ้าไม่ได้เขา แม่ก็คงไม่รอด ยังไงแม่ก็ต้องตอบแทนเขาให้ถึงที่สุด
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ยังไงหนูก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ว่าไงนะคะ พ่อกำลังอาการแย่เหรอ
นี่ แล้วเรื่องที่ฉันให้นายไปทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ที่คุณวิกกี้ให้ผมไปตามหาน้องสาวแท้ๆใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยครับ
งั้นนายรีบตามหาเขาเลยนะ ฉันอยากให้น้องของฉันเนี่ยกลับมาอยู่กับครอบครัวเร็วๆ
ได้ครับ
พ่อ พ่อเป็นไงบ้างอะ
พ่อยังไหว
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะลูก อย่าโหมทำงานหนักมากนะ เงินที่ลูกทำงานมาได้อะก็เอาไปใช้เถอะ อย่าเอามาเป็นค่ารักษาพ่อเลย แล้วถ้าเกิดพ่อไม่รอดจริงๆอ่ะ หนูก็ไปตามหาครอบครัวที่แท้จริงของหนูเถอะนะ
พ่อ พ่อพูดอะไรของพ่อเนี่ย เดี๋ยวหนูจะไปขอเบิกค่าแรงกับหัวหน้านะ แล้วก็จะเอาเงินมารักษาพ่อ
ยายไอ้แกรีบกลับมาทำงานเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปอู้อยู่ได้
พ่อแค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวหนูจะรีบไปเบิกเงินงวดก่อนที่หัวหน้าเขายังไม่จ่ายมารักษาพ่อนะ
วันนี้แดดไม่ค่อยร้อน พวกแกอย่าบ่นให้มันมากนัก ถ้าอยากได้เงินก็ก้มหน้าทำซะ มัวแต่บ่นกันแล้วเมื่อไหร่งานมันจะเสร็จนะ รีบทำซะ ถ้าเกิดฉันกลับมาแล้วงานยังไม่คืบหน้า เงินเดือนพวกแกไม่เหลือแน่ เข้าใจไหม รีบกลับไปทำแล้วไป
เออ หัวหน้าคะ คือ ฉันขอเบิกเงินงวดที่แล้วก่อนได้ไหมคะ
ไม่ ฉันไม่จ่าย ทำไมฉันต้องทำตามเธอด้วยฮะ
หัวหน้าคะ หัวหน้าช่วยฉันเถอะนะคะ ฉันต้องเอาเงินไปรักษาพ่อจริงๆอะ
นั่นพ่อแก ไม่ใช่พ่อฉัน
แต่หัวหน้าคะ ถ้าหัวหน้าไม่ให้เงินฉันเนี่ย ฉันจะไปฟ้องกรมแรงงานนะคะ
ฉันใหญ่ที่สุดในสายงานนี้ แค่เงินเดือนแกออกช้าไม่ไม่กี่วันน่ะ จะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นักเลยไอ้ แกรู้ไหมว่าก่อนเงินมันจะออกได้แต่ละงวดอ่ะ มันต้องใช้เวลา มันต้องผ่านหลายขั้นตอน ถ้าแกรับไม่ได้นะ ก็ออกไปซะไป
แต่หัวหน้าคะ
เลิกรังแกเด็กคนนี้สักที
คุณหนูมาทำอะไรที่นี่อะคะ
เด็กคนนั้น คือน้องสาวของฉันเอง
น้องสาว คุณนุ่นเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ลุกขึ้น ต่อไปเนี้ยเธอคือน้องสาวของฉัน ส่วนค่ารักษาพยาบาลของพ่อเธอฉันจ่ายให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ แต่ ทำไมคุณถึงมาช่วยฉันล่ะคะ ทั้งๆที่เราไม่เคยแม้แต่จะเจอหน้ากันเลยสักครั้งอะ
เรื่องมันยาวน่ะ ไว้ถ้าเธอเจอแม่ของฉันเธอจะเข้าใจเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยฉันขอสั่งสอนหัวหน้างานคนนี้ซะก่อน คุณก้อยคะ ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าคุณจะมีพฤติกรรมแบบนี้ ฉันขอไล่คุณออกค่ะ
ไล่ออก
แล้วก็อย่าคิดนะคะว่ามันจะจบที่แค่โดนไล่ออกเพราะว่าฉันเนี่ยจะสั่งทุกบริษัทในเครือ พี วี Group ว่าห้ามรับคุณเข้าทำงาน เราไปกันเถอะ
เออสวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีไอซ์ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
คุณน้าคือคนที่เป็นลมอยู่ข้างถนนเมื่ออาทิตย์ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ฉันเองจ้า
คุณน้าเป็นไงบ้างคะ อาการดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นมากแล้วแหละ
นี่ถ้าไม่ได้เธอช่วยแม่ฉันไว้เนี่ยป่านนี้แม่ฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะ รับนี่ไปนะถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่เธอช่วยแม่ของฉันไว้
เงินตั้งมากมายขนาดนี้ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะนะถ้าเทียบกับที่เธอเนี่ยช่วยชีวิตแม่ฉันไว้เงินแค่เนี้ยเล็กน้อยมากเลยนะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ แม่ของฉันเนี่ยจะรับเธอเป็นลูกบุญธรรมด้วย
นี่คุณพูดจริงเหรอคะ
จริงสิ ในที่สุดฉันก็จะได้มีน้องสาวสักที ไปะฉันมีของที่เตรียมไว้ให้เธอด้วยนะ เป็นไงชอบไหม
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ แค่แม่คุณรับฉันเป็นลูกบุญธรรม แค่นี้ฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้วค่ะ
นี่ค่าขนมของเธอฉันให้เธอใช้เดือนละหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้าน ฉันไม่ได้ใช้เงินเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะคุณไม่ต้องให้ฉันเยอะขนาดนี้ก็ได้
เลิกเรียกฉันว่าคุณสักทีตอนเนี้ยเธอเป็นน้องสาวของฉันแล้วนะ ไหนลองเรียกฉันว่าพี่สิ
พี่นุ่น
เก่งมาก เธอไม่ต้องกังวลนะ เงินของครอบครัวเราเนี่ยเธอใช้ยังไงก็ไม่มีวันหมดหรอก ไปเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
อ้าว นี่มันยายไอซ์ไม่ใช่เหรอเนี่ย
นี่เธอรู้จักกับสองคนนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิ รู้จักดีเลยด้วยล่ะ เพราะว่าไอซ์เนี่ยเคยเป็นเพื่อนเก่าของฉัน
เคยงั้นเหรอ หมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่าตอนเนี้ยฉันเลิกคบกับยายไอซ์ไปละ ใครจะอยากเป็นเพื่อนกับคนงานก่อสร้างล่ะ ถ้าคนอื่นรู้เนี่ย ฉันอายเขาแย่เลย
นี่เธอเลือกคบคนที่ฐานะงั้นเหรอ
ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิ ดูอย่างแฟนของฉันสิ พี่เฟิร์สเนี่ยเขาเป็นถึงผู้จัดการของ JPC Hotel เลยนะ
พี่นุ่นอย่าไปสนใจเลย เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนอะ นี่ไอ้ รถเธอเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนซื้อให้ไอซ์เองแหละ
ซื้อให้งั้นเหรอ นี่ไอ้ เธอไปหลอกเขายังไงเนี่ย เขาถึงได้ซื้อรถหรูแบบเนี้ย
นี่คุณ ฉันคิดว่าคุณเนี่ยเปลี่ยนใจดีกว่านะ ขืนให้ยายไอเข้าไปนั่งในรถเนี่ย ระวังกลิ่นความสกปรกอ่ะ มันจะติดรถเอานะคะ
แล้วยังไงเหรอคะ ถึงไอซ์จะเป็นคนงานก่อสร้างเนี่ย แต่ฉันว่าไอซ์อ่ะเขาดูแลตัวเองดีกว่าพวกคุณอีกนะคะ เพราะพวกคุณเนี่ยถึงแม้ภายนอกจะแต่งตัวดูดี แต่ว่าข้างในคงจะสกปรกน่าดูเลย
นี่เธอกล้าว่าฉันเหรอ
พอเถอะพี่เฟิร์ส อย่าไปเสียเวลาคุยกับมันเลย ไอ้ พรุ่งเนี้ยพวกฉันจะจัดงานปาร์ตี้ที่ JPC Hotel เธอสนใจมาด้วยไหมล่ะ จะได้เปิดหูเปิดตาบ้างว่าคนรวยๆเนี่ยเขาปาร์ตี้กันยังไง
ไม่ล่ะ ใครจะอยากไปรู้ล่ะ
ไปสิ
งั้นก็ดี เอาไว้เจอกันที่งานนะ
ฮัลโหล
ท่านประธานครับ ผมเห็นน้องสาวของคุณอยู่กับคู่แข่งของเราครับ
ว่าไงนะ
แหม นี่เธอกล้ามาที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย
แต่ที่เนี่ยห้อง วี ไอ พี ห้องที่ดีที่สุดของ JPC Hotel รับเฉพาะลูกค้าที่มีระดับ ซึ่งพวกเธอก็
แล้วทำไมพวกฉันต้องไปด้วย เพราะว่าพวกฉันเนี่ย ก็ใช้เงินซื้อสินค้าแล้วก็บริการเหมือนกับพวกเธอ
จะเหมือนได้ยังไงล่ะ พวกเธอเนี่ยเทียบกับพวกฉันไม่ได้สักนิด
จะออกไปดีๆ หรือจะให้คนมาลากตัวพวกเธอเนี่ยโยนออกไปข้างนอก
ก็เรียกมาสิ
รปภรปภ
มีอะไรครับผู้จัดการ
นี่ นายช่วยลากตัวสองคนนี้ออกไปทีสิ
ได้ครับ คุณนุ่น
นี่ นายรู้จักยีนี่ด้วยเหรอ
รู้จักครับ คุณนุ่นทายาทของ พี บี Hotel เจ้านายเก่าผมเองครับ
นายออกไปก่อนเถอะ พอดีว่าฉันจะคุยเรื่องธุรกิจกันน่ะ
นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยเอ้ยรปภกรรมกร
พี่เฟิร์ส พี วี Hotel นี่ใช่คู่แข่งของโรงแรมพี่หรือเปล่าวะ
ก็ใช่นะสิ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะที่นี่ไม่ต้อนรับ
ในเนี้ย มีเงินอยู่พันล้าน แค่ฉันซื้อที่เนี้ย นายก็ตกงานละ
แล้วใครบอกว่าฉันจะขายให้ล่ะ
ท่านประธานครับสองคนนี้เข้ามาก่อความวุ่นวายครับ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นพยานได้
แล้วพวกมันเนี่ยก็จะมาซื้อโรงแรมของเราครับท่านประธานห้ามขายเด็ดขาดนะครับ
ฉันไม่ขายอยู่แล้ว ไม่ต้องสั่งให้ฉันทำอะไร ดีแล้วที่พวกเขากล้ามาที่เนี่ย เพราะฉันอยากเจอน้องสาวของฉัน
น้องสาว
ทำไม ไอซ์ถึงหน้าเหมือนเธอเลยอะ
ก็ไอซ์เนี่ยคือน้องสาวของฉันไงคะ
นี่คุณล้อเล่นหรือเปล่าคะ ฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าฉันเป็นน้องสาวคุณอะ
เธอเนี่ยมีแผลเป็นที่ต้นขา เพราะปีใหม่ตอนที่เรายังเป็นเด็กเราเคยเล่นไฟเย็นด้วยกัน แต่เธอเนี่ยพลาดทำไฟโดนขาตัวเอง จนทำให้เธอมีแผลเป็นจนถึงทุกวันนี้ไง
ใช่จริงๆด้วยอะ พี่สาวของฉันก็คือ คุณ
เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมพูดจาไม่ดีไปบ้าง แต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่พี่กับน้องเนี่ยได้กลับมาเจอกันงั้นเดี๋ยวผมประสานงานกับทีมงานทุกฝ่ายเพื่อจัดงานเลี้ยงต้อนรับคุณไอซ์ เอาให้ใหญ่โตสมกับฐานะน้องสาวของท่านประธานเลยนะครับ
คงไม่ต้องหรอกค่ะ เพราะว่าฉันไล่คุณออก โทษฐานที่คุณเนี่ยว่าน้องสาวฉัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ คุณเลือกปฏิบัติกับแขกอย่างไม่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยออกไปซะ
พี่ทำไงดีอ่ะพี่โดนไล่ออกแบบเนี้ยแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนี้อ่ะ
เป็นเพราะเธอเลยทำให้ฉันเป็นแบบเนี้ย
หยุด ที่นี่ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ถ้าจะตีกันเนี่ยไปตีที่บ้านนาย ส่วนเธอ โรงแรมคู่แข่งของฉัน ฉันขอให้
เดี๋ยวค่ะ คือตอนนี้หนูกับพี่นุ่นเราตกลงที่จะเป็นพี่น้องกัน ถ้าพี่ไม่โอเคอ่ะ หนูไปอยู่กับพี่นุ่นก็ได้ค่ะ
พี่ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยดูแลน้องสาวของฉันเป็นอย่างดี ฉันไม่มีอะไรจะตอบแทนคุณเลยอะค่ะ นอกจากจะเสนอการร่วมลงทุนของทั้งสองโรงแรมให้เป็น partner กัน
นี่พี่พูดจริงเหรอคะ
จริงสิ
งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไว้ค่อยนัดคุยกันนะคะ